อ่ะ
โอเค
นี่ใส่ไปนี้
นี่จะใส่ในนี้
อืม
อ๋อใส่ทั้งกระติกอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ดู
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เรียก UF
UF
UF คือ Ultra Filter ไง
อันนี้ อันที่สี่เนาะ
อันที่สี่
เราจะเรียงอันแรกก็คือ PP
อืม
PP แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เขาน่าจะเรียก C เรียก
คาร์บอน P คาร์บอนเหรอ
อันนี้เรียกแก๊กไหม ถูกต้องอันนี้เรียก CTO
อ๋อ CTO
อันนี้เรียกแก๊ก
แก๊ก
C อันนี้เรียก CTO อันนี้เรียกแก๊ก
CTO CTO อันนี้แก๊กแก๊กมันคืออะไรอ่ะคือชื่อย่อ
อืม มันเป็นชื่อย่อมัน
อ๋อแก๊ก
ใช่
ทำหน้าที่อะไร บอกคร่าวๆหน่อยนะ
อ่านเลย
เผื่อจะได้มีประโยชน์
มีเขียนอยู่
เนาะ
อืม
อ๋อประโยชน์ นี่เขียน P คาร์บอน
อืม
แต่เอกเรียกแจ็คใช่ป่ะ
เขาคือเวลาเราไปซื้อเราเรียกเขาเรียกเราเรียกแก๊กเขาจะหยิบถูก
แจ็ค มันจะแจ็คเลย อันนี้กองหยาบ อันนี้ก็ตามที่บอก ช่วยกำจัดกลิ่นอันที่สองเสียบไหนนะอันแรกก็คือช่องนี้
เรียงก็ที่หนึ่งสองสามเนี่ยมันคือ
หนึ่ง หนึ่ง
เรียงจากเข้าอันนี้คือน้ำเข้าอินเนี่ย
เออ
อ่า
แล้วก็เข้าไปตรงกลาง
มันคือ
สองสาม
นำไปอย่างนี้
หนึ่งสองสาม
แล้วมันก็จะเข้าอันนี้อันที่สี่ถูกไหม
อืม
แล้วก็ไปเข้าอันสุดท้ายอันสุดท้ายนี่เป็นรสชาติไง
อืม อืม อันสุดท้ายถ้าไม่มีก็ใช้ไปก่อน แล้วมันหายไปไหนไม่รู้หยุด อันนี้ครับแกะมานี่คือ PP
แล้วนี่ให้
ต่างกันไงวะอ้วนกว่า
เออมัน ถ้าอยากรู้ว่าต่างกันยังไงต้องดูความละเอียดที่มันอยู่ที่ข้างซองครับ มันจะเขียนอยู่ว่ามันเท่าไหร่อย่างอันนี้ที่เราก็ต้องดูว่ามันละเอียดเท่าไหร่
อืม
ซึ่งไม่มีทางที่อันนี้จะละเอียดกว่านี้เพราะอันนี้เราซื้อมามันแพงกว่า
อืม อืม อ๋อเนี่ยเหรอที่มันเขียนไมครอนนี่ป่ะ
ใช่
05ไมครอน
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มันก็ไม่มีเขียนบอก
อืม
ต้องอาจจะเขียนก็ได้ครับต้องลองดู
นี่ก็เดี๋ยวทิ้งไป จางละ ทิ้งไปก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปธรรมดา
โอ้ทำงานเหรอ
โอ้ให้โอถูบ้านก่อน
อ๋อ
นี่ครับเปลี่ยนปุ๊บก็ควรใส่เลยครับมันจะได้มีขา ถอดหมดเลยสามอันจะลำบาก
แค่แบบมือเราพอละเนี่ยแน่นจัดพอละ
อืมเดี๋ยวค่อยมา
เนี่ยได้ละ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูทีนึงว่าตอนเราเปิดน้ำเนี่ย มันรั่วไหม
จะชัวร์แล้วค่อยมาขัน
อ๋อเดี๋ยวยางมันจะแบนเกินไป
ไม่ ใช่เพราะว่าคือถ้าเราขันแน่นๆเกินไปอ่ะตอนเราออกเนี่ยไอเนี่ยหักนะเพราะว่า
อืม
อ๋อ
คือมัน
อืม
แน่นเกินไป
ที่มันเป็นพลาสติก
ต่อไปอันที่สอง
ใช่มันเข้าหาตัว
หมุนออกไหม
เข้าหาตัว
เหรอ
ทุกอย่างเหมือนกันหมด
เออใช่ นั่นเกินเนี่ย
เจ็บแน่นเกิน เอา
อ๋อมีเขียนนี่มีเขียนเงินเห็นแล้ว
มีไหม
มี มีเขียนหมดเลยฟังอันที่สามก็มี
เนี่ยเนี่ย PTO
อืมเขียนหมด
อันสุดท้ายเป็นแก๊ส
แล้วถ้าเราแขวนอยู่อะ แขวนอยู่จะไม่ต้องเอาลงมาใช่ไหมต้องหมุนตามมันเลย
ใช่ครับเพราะแขวนอยู่ก็จะง่ายหน่อย
จะง่ายกว่านะ
บางทีมันถึงจะ
อืม
ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนหมดเลยแล้วเราค่อยกรอง
ได้ไปหมดเลยก็ได้แต่ว่าเราต้องถ่ายน้ำไงยังไงเราก็ต้องถ่ายน้ำแค่สามอันล่างก่อนไอ้บนเดี๋ยวเราก็ถ่ายทีนึงต่างหาก
อ๋อข้างบนข้างล่างต้องเยอะหน่อย
ใช่ โอเคนี่เราก็ ผมก็เอาน้ำเข้าเหมือนเดิมนะในน้ำเข้าอันนี้ไปยังก๊อกใช่ป่ะ ผมก็มาเปลี่ยนตรงหัวนี้เฉย
อืม
เข้าใจไหม
วุ่นวายเหลือเกินเลย
ไม่จริงแล้วไม่ได้วุ่นวายเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราจะถ่ายน้ำคือเราจะ
อืม อันนี้น้ำมา
ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า
อืมอืม
flushing อ่ะคือให้น้ำมันผ่านตัวมันอ่ะ
อืม
เราจะผ่านตัวมันแค่สามอันนี้ก่อน
อืม
ก็คือเราเอาน้ำเข้าอันแรกใช่ป่ะ
อืมแล้วก็ออกข้างล่าง
แล้วก็ออกอันนี้เลย
อืม
แค่นี้ แล้วเราก็เปิดน้ำ มาดูว่าน้ำรั่วด้วยไหม
อืม แล้วมันไปออกไหนแล้วเนี่ย
อ๋อน้ำมันไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมไง
อ๋อเหมือนเดิมใช่ไหม
เออ
อันนี้แต่นี่คือเราไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดไง
อ๋ออ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เปลี่ยนอันนี้
อันนี้ประมาณกี่นาทีนะ
20 นาทีจับเวลาไว้
อืมไม่เป็นไรอันนี้ จับอยู่ อันนั้นนะประมาณ4 ทุ่ม ไม่รั่วด้วย
20 นาทีนะ
ทำไมไม่สี่ทุ่มเหรอ
อืมใช่
อ๋อแล้วอย่างหนึ่งถามว่าสังเกตป่ะน้ำมันไม่แรงเลยอ่ะ
เออหลังๆนี่น้ำมันเบา
อันนี้แรงแล้วอ่ะ
หลังๆนี่น้ำมันเบามากแรกๆก็
ไม่ อันนี้ยังไงก็แรงเพราะมันผ่านแค่สามตัว
อ๋อยังฮะอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหพุ่งขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่แต่นี่มันผ่านแค่สามตัวครับมันยังไม่ผ่านครบห้าตัว โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้
เฮ้ยน้ำรั่วป่ะอ๋อแค่
อันนี้เราใช้อันเดิม ไปก่อน จะเป็นตัวนี้
อันนี้มีสองตัวเจ้าปัญหาอันไหนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน อันไหนวะ
เนี่ย
อันนี้ที่ว่าใส่ไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมันอันใหญ่ล่ะ
มาใส่
อะ
ทำไมบ้องมันใหญ่กว่าพวกนี้
เข้ากัน
เท่ากันแหละบ้องเท่ากันแหละ
เข้ากัน
อ๋อมันดูเล็กอ่ะอันนี้ยาว อ๋อเท่ากันนะ
อืม
ยาวกว่านิดนึงแล้วอันนี้มีสองรูอีกอันนี้มีรูเดียว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวด้วยใช่ไหม
ชิบหายแล้วทำไมอันนี้ไม่เห็นเหมือนอ๋อนี่มาจุก นี้จุกนี้แล้วจ
อ๋อเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจุกให้เหมือนกันุ
กปิดไปไหนอ่ะ
งานเข้าอีกเหรอ
นี่หมาม่าจะทิ้งไว้ตรงนี้ทั้งหมด
มันใช่
อุ้ย โอ้มันถุงรั่ว
เอาไปทิ้งก่อนเลย
สายก่อน
อันนี้คืออันที่สี่มีชื่อว่า
UF ไง
UF UF อ๋อตอนแรกนึกว่าอันเล็กคือ UF
อันเล็กคือโพส
Post Post นี่คือ แปลว่าหลัง เฮ้ย
ใช่
เออ
เนี่ย
Post
สำคัญอะไรคือสายด้วย
อืม
คือเมื่อกี้เห็นไส้ข้างใน UF อยู่แล้วเนาะถูกไหมครับ
อืม อืม
มันก็ต้องน้ำมันต้องเข้าทางนี้นะเพราะว่าปลายมันอยู่นี่ใช่ปะล่ะ
อืม
นี่คือเข้ามัน
ไม่ได้ ดูตอนข้างในเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอก ใส่เสียบไปละยากละ
เปิดดูได้
เออเปิดดูหน่อยกันจะเผื่อจะได้เสียบถูก
อ๋อ มันเสียบไม่มีทางผิด
เหรอ
เพราะว่า แต่คือที่ให้รู้เนี่ยคือน้ำมันต้องเข้าทางนี้เพราะน้ำมันต้องเข้าด้านตรงกลางนี่มันคือน้ำออก
อืม อืม อืมอ๋อก็เลย
เนี่ย
อืม
เอาแล้วบังคับ
เนี่ย มันบังคับอยู่แล้ว
อืมแกะยากอยู่นะเฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ให้ไปเป็นมาอย่างนี้
แข็งแข็ง
เออ เออมันเป็น
ก็คืออันนี้น้ำไม่ได้เข้าทางนี้ใช่ป่ะ
น้ำเข้าตรงนี้
เหรอมันแข็งเงี้ยนะ
ครับน้ำเข้าตรงนี้
อืมแข็งโป๊กเลยอะ
อืม
เข้าได้ด้วย มันก็เลยออกยาก
เออมันละเอียดไงอันนี้มันละเอียดละเอียดละเอียด
อืม แข็งเป็นกาวเลยอะ
ละเอียดมากอันนี้
แล้วเราเมื่อกี้ที่เราเสียบมันมีสิทธิ์เข้าข้างๆได้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะ
มันล็อกอยู่แล้ว มันพอดีกัน
เออมันมีตัวหมุนสองตัวหรอกใช่ป่ะ
เมื่อกี้
ทำไมนี่มันมีตัวเดียว
ฮะ
มันหมดมั้ง
เนี่ยตัวนี้
ตอนนั้นมันหมดเปล่า
ไม่มันต้องมีตัวเล็กด้วย เพราะไม่งั้นจะขันไม่ออก
ตอนนั้นเหมือนมันบอกตัวเล็กหมดเลยสักอย่างเท่าที่จำได้นะ
อ๋อ หนึ่งสองสามใช่ไหมใช่ไหมอันนี้คือไปที่สี่วะเนี่ยคือมัน
อืม
เส้นนี้ วิ่งเนี่ย
อืมไปสี่
ยาวไม่พอ เปลี่ยนสายไปเลยเรามีสายใหม่อยู่
เพราะยาวไม่พอเพราะอันก่อนมันเล็กกว่านี้ป่ะ
มันสั้นกว่านี้
นี่
ใช้กรรไกรอ่ะ
ใช้มีด
ให้ช่างแม่ทำได้ทำได้ไหม
ไม่ได้ ทำไม่ได้หรอก
นี่คือช่างแม่นะ อยู่พาโนจะเรียกช่างแม่
ใช้มีด
ทำได้สารพัด
นี่เราก็1 2 3เนาะใช่ไหม
หนึ่งสองสามปุ๊บ
นี่เข้า 4
แล้วก็เข้าใส่ ไอ้ด้านคู่คือออกไปเสียบอันเล็กอีกทีหนึ่ง
ทีนี้อันเล็กก็ ลูกศรเห็นไหม
อืม
ลูกศร สติกเกอร์มันหลุดเนาะที่ตัวมันก็มีเนี่ย
อืมโฟ
โซนี่หมายความว่าไงถ้าอย่างเงี้ยเสียบอย่างเงี้ย
หืม
ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราต้องเสียบมันยังไงอ่ะหมุนยังไง
หมุนยังไงเหรอ
เนี่ยน้ำเข้านี่แล้วอันนี้กำลังจะออกมาเนี่ย
เออก็ต้องทางนี้เลย
ก็ต้องเข้านี้ถูกไหมแล้วนี่ก็ออกไปก๊อกถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง
โอเค
เพิ่งขอดูชื่อมันชัดๆเด้ ชื่ออะไรวะ โพสอย่างเดียวเหรอมันมีชื่อดีกว่านี้ไหม <laughs> มันคืออะไรดีกว่า อันเนี้ยคือตัวให้กลิ่นดีเหรอ
ปรับรสชาติ
รสชาติ
ใช่
แล้ว มีชื่ออังกฤษอะไรไหม
เขาเรียกโพส
โพสเลยเหรอ
ใช่
โอเค
คือโพสเนี่ยมันไม่มีหน้าที่เลยปรับรสชาติอย่างเดียวมันไม่มีหน้าที่กรองอะไรเลย
อืม
หน้าที่มันน้อย
อืม
โอเค อันนี้น้ำเข้า อันนี้คือน้ำไปก๊อก เดี๋ยวเขาย้าย เอานี่เข้านี่ก่อน
เมื่อกี้เปิดตั้งนานน้ำมันก็ไม่หยุด
ไม่หยดนะครับถูกไหมโอเค
อืม
คืออันนี้คือที่ผมบอกคือเราแค่ขันมือให้มันน้ำไม่ออกก็โอเคแล้วอ่ะ มันจะยาวไปมั้งเนี่ย แน่ๆนี่ดีกว่า
ของน้องนัทหน้าตาอย่างนี้เลยปะ
มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ เสียบก็เสียบแน่นๆเนาะ เสียบให้สุดเลยอ่ะ
เออวันก่อนที่
มันก็อยู่อ่ะ
อยู่ครับแล้วก็ล็อกมันที
ไม่บ่อยทำ
ตัวนี้ไม่มีล็อก
ไม่บ่อยทำ สงสัยตัวล็อกแผนอันเราอยู่แค่3 วัน
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่อยู่ครบ มืออาชีพเขาจะอยู่ครบ
เหลือตัวหนึ่ง แต่เราต้อง เดี๋ยวเราถ่ายน้ำทิ้งก่อน ที่มันเหลือ2ตัวเพราะว่าอันเก่ามันอะ
อืม
หัวมันเป็นแบบนี้ครับแต่นี้อันใหม่อะหัวมันไม่
เมื่อกี้อันนี้เอกหมุนเบาๆด้วยนะ
มีที่ล็อก
อืม
มันก็ยังไม่ไหล
เออ
ไม่ผมก็หมุนจนมันสุดแหละ
แต่ไม่แน่ถ้าอันนี้มันแน่นเนี่ยมันก็อาจจะ ดัน นะวันนี้มันแน่นขึ้นมันผ่านยากขึ้น
ได้ลองดู
มันอาจจะดัน จำได้วันนั้นอ่ะโหกว่าจะดันนะมันก็ยังแบบ มีล้นล้น น่าจะมีสิทธิ์ล้นลองเปิดดู อันนี้ต้องกี่นาทีไหม
อันนี้ก็ สักครึ่งชั่วโมงไปเลยนี่
อืม อันนี้เรียก UF ใช่ไหม
ไม่ได้ดูด้วยว่ามันรั่ว
UF
ใช่ครับ
มันจะทำหน้าที่อะไรนะ
Ultra Filter
Ultra
Ultra แปลว่าอะไร
ก็คือกรองพิเศษเลย
นั่นแหละถูกต้อง เป็นกองแบบ ละเอียดสุดๆก็ที่เฮียบอยบอกว่ามันแข็งมากนะ
อืมแข็งอ๋อมันเป็นแข็งแข็งทั้งอันเลยป่ะ
ไม่เคยแกะดูกันครับ
หรือเฉพาะหรือแค่หัวก็ไม่รู้นะ แข็งโป๊กมันเข้าได้ไงวะ มันแข็งเหมือนกาวอ่ะ
คือระดับน้ำมันต้องเป็นระดับเล็กมากเพราะว่ามันซองมันก็เขียนอยู่ว่ามันละเอียดมากไงโมเลกุลน้ำมันต้องละเอียดมากมันถึงแทรกตัวเข้าไปได้
อืม อืม
มันถึงได้กรองพวก
อืม
สิ่งสกปรก
อืมแสดงว่าที่ผ่านมามีตัวนี้ก็ทำให้เรารอดชีวิตมาได้
ดักอยู่ไง
อืม
เหมือนใช้ตัวเดียวกับ ตัวกรอง
ตัวนั้นก็ไม่ได้เอาออก
ฮะ
ตัวนั้นก็ไม่ได้เอาออก
ไม่แต่ตอนนั้นมันไอตัวอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรหุ้มมันไง
อืมอ๋อ
เออมันก็เลย
มันก็เหมือนเราใช้แค่เนี้ยกรองเดียว
อืมอืม
เออ
ก็เลยเป็นเหลือแค่
กองตัวเดียว
สองขั้นตอนมีอันนี้กับอันนี้
อืม ยังดีขนาดนั้นเลย เดี๋ยวดูวันนี้
หวานเจี๊ยบ
เป็นไง
ลองดูน้ำรั่วไหม ก่อนอื่นเลย
เปิดไหม อ๋อเปิดข้างล่าง ค่ะค่ะ
แล้วออก
ออก
เฮ้ยแรงกว่าเดิมอ่ะ
แรง
ไม่หรอกเดี๋ยวมันก็ต้องหลีนิดนึง เดี๋ยวผมปิดก่อนเดี๋ยวผมย้ายสายก่อนดีกว่า
ตอนนั้นอ่ะ
ตรงนี้แล้วกัน
พอทิ้งไว้ มันท่วมเลย ต้องคอยดูดี
ท่วมเลย
อืม
ย้ายสายลอดฝั่งนี้
นี่ทำอะไรเอ่ย
สายมันเดิมมันรอดนี่มาไง
อ๋อ